สำหรับวัยทองนะครับ ถ้าทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะครับ เริ่มมีอาการร้อนวูบวาบนะครับ บริเวณใบหน้าแล้วก็มีเหงื่อออกมากกว่าปกตินะครับ ร้อนรู้สึกร้อนนะครับ แล้วก็เริ่มรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับนะครับ หรือว่าหลับแล้วก็เนี่ยตื่นเช้ากว่าปกตินะครับ หรือว่าเริ่มมีปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ตามแขนขานะครับ ตามข้อตามกระดูกนะครับ แล้วก็ผิวหนังเนี่ยเริ่มเหี่ยวย่นนะครับ แล้วก็มี สมรรถภาพทางเพศลดลงนะครับ หรือว่ารู้สึกมีความต้องการทางเพศลดลงนะครับ ประกอบกับบางคนจะมีอารมณ์โกรธง่ายกว่าปกติ มีฉุนเฉียว นะครับ แล้วก็ บางคนก็จะมีความจำเนี่ย รู้สึกว่าจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ นั่นคืออาการเริ่มแล้วครับ จะวัยทองแล้วครับ เราควรจะกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ ก็จะมีอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ พวกแป้งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีเนื้อสัตว์นะครับ ที่จะได้โปรตีนนะครับ ผักผลไม้ วิตามินเกลือแร่พวกนี้นะครับ ควรจะได้ให้ครบห้าหมู่นะครับ ถ้าทานนมได้สักหน่อยก็ดีนะครับ จะมีแคลเซียม แต่ถ้าเราทานนมไม่ค่อยได้เนี่ย ก็อาจจะทานแคลเซียมในรูปเม็ดนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องผิวเนี่ยก็อาจจะมีพวกวิตามิน อี นะครับ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นนะครับ ควรดื่มน้ำเยอะๆนะครับ วันหนึ่งประมาณอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วนะครับ ออกกำลังกาย วันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งสามวันนะครับ ต่อเนื่องกัน งดอาหารที่ ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นพวกแอลกอฮอล์หรือบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับผม สารที่มึนเมาหรือพวกยาเสพติดก็ควรจะยกเว้นนะครับ ในวัยทองเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องภาวะอารมณ์นะครับ จะรู้สึกโกรธง่ายกว่าปกติ หงุดหงิดโดยไม่มีสาเหตุ อันนี้ก็บางคนอาจจะต้องฝึกสมาธินะครับผมนั่งสมาธิหัดควบคุมจิตนะครับผม แล้วก็บางทีก็การไปเข้าวัดหรืออะไรพวกนี้ก็จะช่วยทำให้จิตใจสงบขึ้น หรือว่าบางทีบางทีร้อนมากๆเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในที่เย็นๆหน่อยนะครับผมที่มีแอร์อะไรเงี้ยครับ มันก็จะช่วยได้บ้างครับผม อายุนะครับในบางคนเนี่ย ก็เข้าวัยทองเร็วกว่าปกติ อายุบางคน สามสิบแปด สามสิบเก้า หมอก็เคยเจอคือเข้าวัยทองละ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นช็อกโกแลตซิสที่รังไข่ แล้วได้รับการผ่าตัด เอาซิสออก แต่เผอิญในการผ่าตัดเนี่ยอาจจะตัดเนื้อรังไข่ออกไปมากกว่าปกติ หรือบางคนเนี่ยจะตัดทั้งหมดเลย ทั้งมดลูกทั้งรังไข่ออกไปเลยเนี่ย ก็จะทำให้เข้าวัยทองเนี่ยเร็วกว่าปกติ ซึ่ง เรายังอายุไม่ถึง ห้าสิบ แต่เราถูกตัดมดลูกกับรังไข่ออกไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ฮอร์โมนเราเนี่ยลดน้อยลง อันนี้ก็ควรจะปรึกษาสูตินรีแพทย์นะครับผม